สวัสดีครับ หนุ่มอิสานบ้านดอนครับ หนุ่มอิสานบ้านดอนแชนแนลพี่น้อง มื้อนี้เฮาก็อยู่ป่ายูคาคือเก่าครับ ก็พักกินข้าวสวยครับผม มาอยู่ป่าราคานะครับ 180,000 นะ ก็มานอนข้างป่ากันนะครับ เบิ่งที่หลับที่นอนกันพี่น้อง ความเป็นอยู่ของเฮา การอยู่การกินของเฮานะครับ อันนี้ก็สิเป็นเต็นท์ของผมเองนะครับ เต็นท์นอน นอนกลางป่ากันนะครับ บรรยากาศดีครับ ยามมื้อเช้านี่หมอกเต็มเลยนะครับ จะมาเบิ่งกันนะ มีแต่ผู้บ่าวโสดๆ ทั้งนั้นครับ ขยันมาก เฮ็ดงานตั้งแต่ตี 3 เข้านอนตั้งแต่หัวค่ำครับ ดีกว่านี้บ่มีอีกแล้วครับ ท่านสิมาสวดมนต์กินข้าวแลงซุมื้อก็อยู่พุ้นล่ะครับ เรือนจำ <laughs> อ๋อ ตัวก่อนนอนต้องสวดมนต์เด้ มื้อนี้ก็
อีตองไปสตาร์ทเกียงเงี้ยคือแตกอะ
มันจะย่างคือเหียกูออกแล้ว
ตำบักหุ่งครับพี่น้อง โอ้ย ตำบักถั่ว ตำบักถั่ว เครื่องใน โอ้ แก้วเลย กินข้าวคำใหญ่แต่ว่าจะเหี่ยแตกเหี่ยแตน ปลาไส้เป็นยังไงครับ แซ่บสบายบื้อ
สบายบื้อ แซ่บ แซ่บต้องหวานใจฟิตๆ เลยบุญ
สบายบื้อก็ไปหวานใจฟิตๆ
แต่ยังกิน
หวานใจฟิตๆ
ว่านเฮ็ดงานแสงค่ะ อืม อ่ะ อืม อ่ะ